นี่ครับ map ไฮไลท์นะใครอยากเอาไปเล่นนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวไปได้ทิ้งโค้ดไว้ให้นะครับผม
Slice and dice.
สวัสดีครับลุงเนส FF นะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ Garena Free Fire เช่นเดิมเช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเราอยู่กันที่ Free Fire Max เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่เนสก็จะมาสุ่มกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้นะครับผมพี่เนสจะมาแจก map ไฮไลท์ให้ทุกคนให้น้องๆเอาไปเล่นกันด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับผมว่ารูปร่างหน้าตา map ของพี่เนสเนี่ยที่เป็น map ไฮไลท์เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ลุงเนสด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ก่อนที่เราจะไปแจก map กันนะครับผมพี่เนสขอสุ่มกิจกรรมนี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับทางด้านของร้านค้าตอนนี้นะครับผมมีทางด้านของกิจกรรมร้านค้าโมโคตอนแฟชั่นใหม่ใส่เต็ม max นะครับผมก็นี่เลยนะผมจะอยู่ในระยะเวลาตั้งแต่วันที่30 กันยายนจนไปถึงวันที่ 7 ตุลาคม 2564 นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ นี่เลยนะผมพี่เนทพาเข้าไปดูนิดนึงนะครับนี่ชุด นี่นะพี่เนทอยากได้อยู่นะชุดมันเท่ดีนะทุกคนสวยดีนะครับผมเราสามารถเลือกนะครับผมรางวัลใหญ่แล้วก็รางวัลพิเศษได้นะครับผมแน่นอนครับพี่เนทเลือกแน่อันนี้แน่นอนแล้วก็ขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าพี่เนทยังไม่มีกดตกลงไปเลยครับนี่ฮะ โอเค ก็เข้าสู่ช่วงเผาเพชรเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะครับผมและเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวพี่เนทจะพาไปดู map ที่พี่เนทจะแจกด้วยนะครับผมก็เอาไปเล่นแล้วก็อย่าลืมมากดติดตาม map ของพี่เนทด้วยนะเป็น map ไฮไลท์นะครับผม1-1กันเลยนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปดู map นะครับผมก็ขอสุ่มกิจกรรมนี้ก่อนละกันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไลค์กดไลค์ ก่อนเลยนะครับผมกดไลค์เลยนะทุกคนตอนนี้เลยโอเคกดไลค์เลยใช่ไหมสุ่มเลยแล้วกันนะครับผม ไม่ออกนะครับผมเผาเพชรเหมือนเดิมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไลค์ฝากไลค์ด้วยนะครับครั้งที่2ครับ49ครับ โอ้โหไม่ออกว่ะครั้งที่3ครับ199ครับแน่นอนครับกูว่าหมดตู้อ่ะพี่ว่าหมดตู้อ่ะทุกคนว่าหมดตู้ไหมใครหมดตู้บ้างคอมเมนต์บอกพี่เนทหน่อยนะครับผมหรือว่าไม่หมดตู้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่เนทด้วยนะครับผม299ครับทุกคนครับ แน่นอนตัวอ่ะ2รางวัลนี้จะได้อะไรทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกัน พี่ว่ามันออกตัวละครอยู่แล้วนั่นเห็นไหมสกายเลอร์แน่นอนชัวร์ๆนะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับ999ครับเอาเลยแล้วกันนะครับผมชุดนี้มันเท่อยู่นะทุกคนโอเคได้มาแล้วนะครับผมชุดนี้โอเคเดี๋ยวออกไปดูหน้าล็อบบี้กันเลยดีกว่านะครับผมมาฮะทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าล็อบบี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ แพ็กเกจนะครับผมแน่นอนครับชุดนี้เปิดเลยแล้วกัน ยังไม่สวมใส่ก่อนนะครับผมแล้วเมื่อกี้ได้อะไรมาอีก ได้อะไรไหม ได้กล่อง AN อ่ะเปิดเล่นเลยแล้วกันนะครับอ่ะ ไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันดีกว่านะครับผมชุดเมื่อกี้ชุดใหม่อยู่ไหนแล้ววะนี่ไงเจอแล้วนี่ไงเจอแล้ว เนี่ยสวยดีนะทุกคน โอ้โหโคตรเท่ใส่หมวกเอ๊ะโคตรเท่เลยเสื้อเนี่ยนี่ครับผมทุกคน โคตร cool โคตรตึงนะครับผมนี่ฮะก็ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับชุดนี้เนาะแต่ว่ากิจกรรมในช่วงนี้ยังไม่หมดนะทุกคนยังมี top up ด้วยนะครับผมสำหรับ top up ชุดนี้นะครับนี่ฮะเติม299เพชรรับเสื้อนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมเสื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็กางเกงนะครับ299เพชรรับไปเลย2ชิ้นนะครับผมโอเคทุกคนครับพร้อมกันแล้วหรือยังครับผมพี่เนสจะพาทุกคนไปดู map ที่พี่เนสสร้างไว้ไฮไลท์โดยเฉพาะเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพี่เนสจะทิ้งโค้ด map ของพี่เนสเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่เนสด้วยนะครับผมทุกคนครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมวันนี้พี่เนสมีเว็บสุ่มเพชรมาแนะนำนะครับผมก็คือเว็บ Banana FF นั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการสมัครแล้วก็การเติมเครดิตนะครับผมพวกเราก็น่าจะเป็นกันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนการสุ่มนะครับผมพวกเราสามารถเลือกไปที่บุฟเฟ่เพชรฟรีไฟตรงนี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับลองสุ่มดูเลยกันนะครับครั้งแรกเนาะ ครั้งแรกไม่มาว่ะทุกคนครั้งที่2เลยนะครับต่อกันเลยนะฮะ ฟึบ ลองดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับ เพชรของพี่ ไม่มาว่ะทุกคน อ่ะครั้งที่3นะครับผมสุดท้ายแล้วลองหมุนดูเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับเฮ้ย เอ้าเฮ้ยทุกคน 3,698 เพชรว่ะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะลองสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อเลยโอเคมาทุกคนเดี๋ยวพี่ได้พาไปดู map Craftland ของพี่เนสเลยนะครับผมหรือว่าเกาะในฝันที่พี่เนสสร้างไว้ไฮไลท์โดยเฉพาะเลยนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้ไลค์ฝากไลค์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่เนสพาทุกคนเข้ามาดู map ของพี่เนสกันนี่มาแล้วทุกคน นี่ครับ map ไฮไลท์นะใครอยากเอาไปเล่นนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพี่เนสทิ้งโค้ดไว้ให้นะครับผมลงไปตรงนี้นะครับผมก็ไม่สามารถขึ้นได้แล้วนะครับ ขึ้นไม่ได้ออกไม่ได้นะครับผมก็หนึ่งหนึ่งกันแค่ใน map นี่ครับบริเวณแค่นี้เลยนะครับผมข้างๆรอบๆนี้ก็จะเป็น ตู้คอนเทนเนอร์ล้อมรอบนะครับผมนี่ฮะ ใครที่เป็นสาย11นะครับผมหรือว่า21 22อะไรก็แล้วแต่นะครับ map นี้มันแน่นอนนะครับผมใครที่อยากจะเอา map นี้ไปเล่นกันนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอออกไปที่หน้าล็อบบี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ทุกคนพี่เนทลืมบอกอะไรไปนะครับผมสำหรับ เจ้าตัวโค้ดนะครับผมโค้ด map นะครับเราสามารถหาได้จากตรงนี้นะกดมาที่ Craftland ตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็กดไปที่โต๊ะของฉันนี่โต๊ะทำงานของฉันแล้วก็กดไปที่ ติดตามแผนที่แล้วนะครับ เอาโค้ดของมันเนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ map มีชื่อว่าคอนเทนเนอร์นะครับผมใครที่อยากจะ ไปเล่นนะครับผมไป1-1กันก็ นะครับก๊อปโค้ดของพีเนสไปค้นหากันได้เลยแล้วก็อย่าลืมมากดติดตาม map ของพีเนสด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาสุ่มไอชุดนี้แหละแล้วก็มาแจก map ให้พวกเรานั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการกดกระดิ่งด้วยนะครับ